ขอบเลยเป็นตุลาเลยพี่น้องเนาะ อ๋อตัว <laughs> หูจงปองอยู่พี่น้องเนาะต้องบ่มีแนวอุดเนาะต้องได้หาแนวอุดยันแต่หัวได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันเป็นสังกะสีเก่าเด้เนาะพี่น้องเนาะผู้ จงปองจงเป่งอยู่เนาะ อ้าว อืมบ่พอได้พี่น้องเนาะยังหลายอยู่ ยังหลายแผ่นอยู่ประมาณ อ่าสี่ห้าแผ่นพุ่นจักพี่น้องเนาะ ถ้าบ่กลัวพี่น้องเนาะ
พอไปกิน
ไผเป็นไข้
พอไปกินเป็นไข่สองมื้อ
เออทางไอ้สวนเป็นไข้
โดย
เออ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  นึกว่าคนน้อยเป็นไข้นะ
ผู้ผู้นี้เป็นไข่คือกัน
ผู้นี้บ่ เออ บ่สำบายว่าซั่นพี่น้องคือว่าอะไรอากาศเปลี่ยนเนาะ
โดย
เออหัวลมออกอีกเด้เอ้ย เออเละ เฮ็ดแล้วจักมื้อแล้วหลังคานี่
มื้อเช้านี่จ้ะ
มื้อเช้านี่เลย
แม่น
เออ
มุงมื้อเช้านี่แล้วเมื่อวานนี่แหละ
กับสบายดีเด้อสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเนาะ หรือว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง บ่าวชาลี Channel อีกแล้วพี่น้องเนาะพบพ้อกันคือเก่าพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเนาะก็หลังจากที่เราได้เอาอ่า บล็อกเนาะไปส่งทางบ้านน้องแล้วพี่น้องเนาะเราก็เลยแวะขึ้นมา หาทางอ่าพ่อกิมแม่กิมพี่น้องเนาะ มาอัปเดตเนาะพี่น้องเนาะอ่าโครง อ่าเฮือนครัวพี่น้องเนาะว่าทางไอ้สวนเพิ่นได้เฮ็ดแล้วฮอดใส่แล้วพี่น้องเนาะจังได๋ก็ฝากเป็นกันให้ใจได้พี่น้องเด้อเนาะเดี๋ยวทางบ่ซีรีส์สิอัปเดต เนาะส่วนอ่าพักของทางเอ้ยน้อยพี่น้องเนาะให้ทาง ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะรับชมหรือว่าทาง เอฟ ซี หรือทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าทางเอ้ยเพิ่นก็ได้เสียยกเสียหญ้าพี่น้องเนาะโอ้ ผักอีโตอีตูเนาะอ๋อดู ปลูกเป็นสละอยู่พี่น้องเลยเนาะ โอ้ต้นมะเขือพี่น้องเลยเนาะมะเขือแล้ว อ๋อตัวโอ้ ลงมาแตงนะพี่น้องเลยเนาะ เว้ยแล้วก็เสียหญ้า บริเวณขอบเขตพี่น้องเลยเนาะ อืมถือว่า แนวอยู่ในกินก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์อยู่พี่น้องเลยเนาะ อ่าหมักตอกหมักทั่วแล้วก็เป็น มากแล้วก็ปิดไปตามลายเทื่ออยู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ทั่วแล้วก็ได้ ก็สีลมๆเลยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้พี่น้องเนาะหัวลมออกเนาะเดือนสิบเอ็ดลมตอนเดือนสิบสองหัวลมเต้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮ่าตัวโอ้ ถือว่า อ่า มื้อนี้พี่น้องเนาะก็ อัปเดตสวนผักพี่น้องพอดีว่าบ่ได้อัปเดตอ่าได้เทื่อแล้วพี่น้องเนาะก็เลยมา อ่าอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะรับชมนำกันพี่น้องเอ้ย อ่าผักบุ้งนี่ก็ง่วงเข้ามา อ่ากิน สองสามเทื่อแล้วว่าซั่นพี่น้องเนาะพอดีมันโดดเข้ามา นี่แหละมองนี่แหละประตูเลยว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อ่าเวลา บ่ได้บ่ได้ออกมาเบิ่งว่าซั่น อืมผักอีตูเนาะเด็ดไปขายได้เงินอยู่เด้อพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิ ไปบอกทางเอื้อยน้อยเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะ อ่าหมออัน หวด หวดเข่ามันขาดเราก็เลยมา ปลูกผักบัวพี่น้องบงผักบัว อ่าพอได้ เฮ็ดเนกเฮ็ดแนวมันพี่น้องเนาะเพราะว่าเรามาบง อ่าตอนก่อนน่ะมันมันบ่ติดพี่น้องเนาะมันเน่าบวมน้ำช่วงนั้นพี่น้องฝนตกฝนรินแน่ อ่าตัว สิมีแผนการปลูกผักหยังเด้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ว่าเรื่องงัวน่ะงัวสิเข้ามาเด้อเนาะปิดให้เนาะก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าตัว ลมซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ปิดก็บ่ธรรมดาได้พี่น้องเอ้ยโอ้ <laughs> ปิดขังแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าตัวถือว่าไวอยู่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ใส่เป็ด ขอบเลยเป็นตุลาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าตัว <laughs> งูจงปองอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะต้องบ่มีแนวอุดเนาะต้องได้หาแนวอุดยันแต่หัวได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันเป็นสังกะสีเก่าเด้เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ จงปองจงเป่งอยู่เนาะ อ้าว อืมบ่พอได้พี่น้องเอ้ยเนาะยังหลายอยู่ ยังหลายแผ่นอยู่ประมาณ อ่าสี่ห้าแผ่นผมจักพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าบ่กลัวพี่น้องเอ้ยเนาะ ปาโต ถือว่าไวได้พี่น้องเอ้ยเนาะทางไอ้สวน ปา โต พี่น้องเอ้ยเนาะ เนาะทางแม่กิมเนาะ เดี๋ยวไปทักทายทางแม่กิมก่อน ปา ทิโต เกินงาม บุกลูกเกินงาม โอ้ป้ารถวีโก้จอดไว้ในเลยเนาะ อ่าตัว
เออ
เฮ้สาดสาดคือหื้อออกเลย
มันเปียกเลยลูกคอยปัดออกก่อน
หืม
มันเปียกอันนั้นสาดเลย
เอาสบายดี
สบายดี
มันจะได้คือว่าเปียก
<laughs> มันอันนั้นเป็นน้ำเลย ฮือออกก่อน
ก็เลยหื้อออกก่อน
แม่น
เอ่อเอาไปตากแล้วบ่
โดย
คือบ่ปูใช่บัดนี้
<laughs>
เออใช้ไอ้สวนไปใช้
ไปหาอันไปซื้อยาไปยืมไปยืมเงินเขาเลยไปซื้อยา
ซื้อ ไผไผเป็นหยัง
พ่อไปกิน
ไผเป็นไข้
พ่อไปกินเป็นไข้สองมื้อ
เออทางไอ้สวนเป็นไข้
โดย
เออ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  นึกว่าคนน้อยเป็นไข้นะ
ผู้ผู้นี้เป็นไข้คือกัน
ผู้นี้บ่ เออ บ่สำบายไปซั่นพี่น้องคือว่าอะไรอากาศเปลี่ยนเนาะ
โดย
เออหัวลมออกก็เด้เอ้ย เออเละ เฮ็ดแล้วจักมื้อแล้วหลังคานี่
มื้อเช้านี่จ้ะ
มื้อเช้านี่เลย
แม่น
เออ
มุงมื้อเช้านี่แล้วเมื่อวานนี่นะ
อ่าๆๆแล้ววานนี้เลย
แม่นแล้วมุงมื้อเช้านี่แล้วสังกะสีบ่พอเลยหยุดก่อน
อืมยังยังเหลือจักแผ่นบัดนี้
สองสะสองแล้วบ่
ยังเหลือหลายบ่
สองแผ่นแล้วบ่สามแผ่นแล้วบ่
เออ อ่าๆทางไอ้สวนบ่สำบายว่าซั่นพี่น้องเนาะยืมเงินเพิ่นเท่าใดน่ะยืมเงินน่ะ
บ่จักแล้วไปยืมว่าไปยืมเงินเขาเด้อไปซื้อยาก่อน
ไปซื้อยาไกลเด้อบ่
บ่จักแล้วยัน ยืมรถเขาขี่ไปนำ
เออ
ยืมรถน้องชายพุ่นแหละ
นี่เด้เอ้ยคันอยากได้เงินน่ะว่าสิได้สิบอกเด้อ
โดย
นี่เด้ผักน่ะ ผักนางตู้น่ะเด็ดเด็ดใส่ถุงยางได้ไปขาย
โดย โดย
อ่าได้เงินแน่นอน ส่วนผักงามผักงามเลยเด้น่ะไปเด็ดไปขาย
บ่ โดย
เด็ดเป็นมัดเป็นมัด
บ่ บ่หลายสิย่างเอาย้านต้น แฟนพุ่นแหละสิฮอดถึงลูกเต้าลูกน้อง
เอ้าก็ให้ทางอ้ายเพิ่นเอาลูกก่อนเนาะแล้วก็เอื้อยก็ผู้ไปหาเลาะขายในบ้านน่ะบ่คือสิบ่มีคนซื้อเนาะ
แม่น
อืมพอได้เงินได้ช่วงนี้
โดย
เพราะว่ามันก็งามแล้วเด้ผัก ปลูกผักปลูกหยังแหน่ขายเนาะ
อืม
อ่าคือว่าได้ก็สิเกี่ยวข้าวแหละติ
สิเกี่ยวข้าวแหละสามสี่มื้อนะ
เออ
ข้าวละสุกแล้ว
ข้าวสุกหลายแล้วบ่
แม่นอยู่บ้านก็สุก อยู่พี่ก็สุกแล้ว
อืม
บ่มีคนเกี่ยวข้าวซะ
อ้าวเฮ้ยสิให้แล้วบาดนี้อา
อ่ะกินๆใส่อูนี่กิน
อาๆๆติดแม่เนาะผู้นี้เนาะเพิ่นติดแม่เนาะ
เอาไปใส่อู โดย
เออๆๆเอาอย่าตีน้องเด้อเนาะเฮ้ยอย่าตีน้องอย่าตีน้อง <laughs> เออพี่น้องเอ้ยเนาะไอ้สวนเพิ่นไปโดนเติบแล้วบ่
ไปเพิ่งเติบแล้วเออไปใส่อูใส่อูนะ
อืมอือๆๆ ไปหายืมเงินซื้อยาว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
โดย
กินอยู่กินยากหยังก็แต่ละมื้อซะเอื้อย ได้หยังกินคุมื้อนี้
ยานผสมไว้แหละที่สองพันสามพันซื้อจ้ะ
อื
เมื่อวานนี้ก็ไปขุดจิรอ
ม ได้บ่ได้หลายบ่
สิบพัน
ไปขายแม่นบ่
แล้วซื้อยาให้ลูกกิน
เออขุดจิหล่อขาย
แม่
โอ้มันก็
ได้สิบพันสามตัวพันหนึ่งสามตัวพันหนึ่ง
สามตัวพันหนึ่ง
แม่น
อืม
เลยเด็กน้อยสิมีกี่เข้าเวียนแล้วบ่มีไฟไปแล้ว
อาๆๆ
อันนี้ก็ใส่ลูกและคืออันนี้ก็แม่ก็ไปนำ
อื มโดยโดยโดย
นี่ว่ามื้อนี้บ่ได้ไปเขาจ้านบ่ได้มา
อืม
คนตายอยู่บ้านแล้วบ่ได้มา
มื้อนี้บ่
แม่นว่าไปก็ได้
เอ่อ ลมก็ออกอยู่เนาะช่วยช่วยอยู่พี่น้องเอ้ย บัดนี้ปูสาดนอนเนาะบัดนี้
โดย
อืม อืมๆๆมันเป็นไปได้มันมันมันชื้นบ่
แม่น มันเปียกเด้อถือเอาก่อนว่า
เอ่อ
เป็นน้ำ
นี่ว่าไปนอนแบบนี้แน่แฮ่งสิอัน ขี้ดินขึ้น
ได้เอา
หากสาดนะมันเป็นมันชื้นอยู่แล้วเอ้ยสาดนะแต่ว่าเราต้อง ปัดเอานั่นแหละปัดกวาดหยังนั่นแหละ
โดย
สาดน้ำมัน
จะได้ก็สิว่าเสียนะปูใส่
อืม ปูได้ควันช้ำนี่เนาะจักหน่อยนี่โอ้ควันกุ่มกุ่มแล้วนี่ เออ แต่ส่วนน่ะนั่นเนาะ สิโดนมาง่ายอยู่บ่ล่ะบัดนี้
มาง่ายอยู่ย่านไปเมืองต้นเลยบ่จัก
เออ เดี๋ยวสิถามทางอ้ายเพิ่นว่ามันยังยังจักแผ่นจักแผ่นเนาะ
แต่สิมาง่ายอยู่บ่
เออสังกะสีพี่น้องเอ้ย นี่ก็กินนี่ก็ขี่กายมาก็เห็นอยู่กินนี่
แม่น
อ่าพอดีว่าทาง อ่าเฮอันทางอันบล็อกเพิ่นมาส่ง ให้ทางบ่นุ่งกินนี่ก็เลยขี่กายพุ่นก่อน
โดย
อ่า กลับมาว่าสิแวะมาถามไอ้สวนว่าซั่นแต่ไอ้สวนบ่อยู่ซ้ำเนาะ
โดย
เออไปอัน
แต่อู้น้องในกิมเอ้ย
อ่าซื้อยาว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นได้คือสิเรื่องสิเลแท้ช่วงนี้ สลืมสลือแท้บ่เป็นได้
ฮะ ฮะ
เอื้อยแล้ว คือใจลอยแท้ดอก ฮะ
บ่ได้เป็นหยัง
อยู่คือใจลอยไปหนึ่งแท้บ่
บ่ได้เป็นหยัง
เออใครอยู่บ่เป็นหยังเนาะเฮ้ยคือใจลอยมืออยู่ว่าซั่นเนาะ เออ
แหลงงัวในคิม
คิดฮอด พ่อบ่กิมบ่เนาะ
บ่
<laughs> เออ เออๆเฮือนงามคือเก่าพี่น้องเนาะมีแต่ ปฏิบัติรักษาเอาเด้อเด้อเฮือนก็ได้แหล้วเนาะ
เลย
อ่าข้าวน้ำซ้ำปลายังหลายอยู่บ่ข้าวน้ำซ้ำปลา
ยังหลายอยู่เครื่องตอบอยู่
อืมยังเครื่องสอบ
เลย
อืมอือๆๆเป็นทางไอ้สวนมันก็บ่สบายสังกะสีก็เบิด
แม่น
ก็เลยโจะก่อนเนาะ
เลย
เอ่ออีกสองสามมื้อก็บุกเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
แม่น <laughs> กิมกิมไล่งัวนี่กิม
อืม เออไล่งัวได้จังได๋งัวเข้าอ่าน้ำก๊อกก็หาแนวมาอัดไว้เอื้อย หาไม้มาคัดไว้จังได๋งัวเข้าไปเดอะนะโอ้ยหักได้ห่า
ติด
เออ ค่ำมาแล้วงัวเริ่มมีแล้วเนาะ
เลยงัวป้านี่แหละงัวของข่อยก็ตัวเดียว
เออ โดยๆ
งัวแม่ย่าก็สองโต
อืม
ก็อยู่นำงัวป้าพู้นแหละ
อือๆๆ พี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าไอ้สวนเพิ่นสิมาเท่าใดเนาะมีแต่สิพากันไปพู้นแหล้วมีเวียกทางบ้านปะกล้วยแน่มื้อนี้
โดย
อ่า ก็บ่ฮู้ว่าสิ ถ้าได้จำได้แล้วพี่น้องเนาะบางเทื่อก็สิได้ไปพุ่นก่อนเทื่อก็สิได้ไปปะแล้ว มื้อหน้ามื้อในสิได้เข้ามาใหม่
โดย โดย
อ่าเรื่องอันโครงหลังคาของอันเรือนครัวก็ได้เนาะ
โดย
คักอยู่บ่ คักอยู่บ่เรือนครัวนี่กว้างอยู่บ่
ว่างอยู่
<laughs> เออเนาะคักแล้วคักแล้วเฮ็ดสองคนงอมๆๆคือเก่าเด้เนาะ
โดย
อ่าพ่อบ่กิมอยู่เทิงอ่าแม่บ่กิมอยู่ลุ่ม
โดยและบ่กิม
อ่าให้กำลังใจอยู่ลุ่มเนาะ
ขึ้นนำ โดย
<laughs> เออ เพิ่นน้องเพิ่นหัวได้พี่น้องเนาะ <laughs> เออๆ ไปได้ห้องน้ำห้องในได้ใช้งานอยู่บ่
ใช้งานอยู่
อืมโดคักบ่
คืออืมเข้าคู่มือแล้ว
เออรัก
เด็กน้อยส่ำนี้บ่ได้เข้า
รักบอกทางน้องเพิ่นเด้ออันรักษาความสะอาดให้เด้อคอย
โดย
อ่าเข้าไปแล้วก็ล้างให้มันสะอาดสะอ้านเด้อ
โดย
อ่ามีหยังปฏิบัติเอาแหละบัดนี้เนาะ อ่าสะดวกสบายแล้วบัดนี้ ที่ว่าแล้วนี่ก็เกี่ยวข้าว
เจ้อ
เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็
โดย
พู้นแหละเนาะพี่น้องเอ้ยก็บางเทื่อก็เฮ็ดได้เรือนครัวจะว่าบุกเข้าเลยบ่จักเนาะ อืมอือๆๆ
แม่ย่าก็อยู่บ้านแต่บ่เห็นหุ่ง
เป็นจั่งใดคือว่าเป็นห่วง
แล้ว
คือว่าไปฟอกลอกฟอกตามาแล้วบ่
หลอกแล้วบ่เห็นหุ่ง
อ้าวเนาะ
เป็นจั่งใด
คือ
มั่วๆแม่ย่าว่า
คือว่ามัวอยู่
ใส่แว่นตาตลอดเลย เข้าไฟก็บ่ได้
เออ อาๆๆ
นึ่งข้าวก็หลาน
อา
นึ่งข้าวก็สิไปไสก็บ่ได้
โดย
เลยอยู่เรือนบ่ได้
อืม
กินน้ำกินน้ำร้านร้านตักให้กิน
โดยโดย
แล้วพ่อปู่บอกออกว่าข้าวสุกเลยเด้อมื้อเกี่ยวอยู่บ้านนี่เด้อว่าทางนี้ก็สุกทางนั้นก็สุกโอ้
อืม อ้าวบัดนี้น่าสิได้แบ่งกันไปแล้วบัดนี้เนาะ
แล้ว
<laughs> ซักหน้าพะวงหลังแล้วบัดนี้อ่าทางนี้ก็อยากเกี่ยวทางนั้นก็อยากเฮ็ดบัดนี้
แม่น แล้วน้องน้องชายก็เขาบ่เกี่ยวว่าเลยเป็นบ่าวบ่อยากเกี่ยวปานใด
อืม
แล้วน้องบ่เลยไป เกี่ยวนำน้องพ่อบ่กินห่วงน้องนั้นแหละไปเกี่ยวนำลูกเต้าอยู่นำ
อืม โดยโดย อาเจ้าโอ้ย
หลานผู้ใหญ่ก็ไปเวียงแหละไปไปทำงาน
อืมไปเฮ็ดเวียกแล้ว
แม่น
เฮ็ดเวียกอยู่ไสเอ่ย
อยู่เวียงพู้นแหละ
เฮ็ดงานอยู่เวียง
แม่น
อืม
แล้วพ่อปู่กับแม่ย่าพู้นแหละอยู่เรือนและหลานผู้หนึ่ง
โดย
แล้วเบ้าหลาบ่
อืม
บ่มีมิอาแหละอยู่นำ
โดยโดย
ถ้ามีเวียกมีงานก็พ่อปู่ออก
โอ้
บอกผู้ชุมข่อยนี่แหละ
อ่า
เกี่ยวน้ำเกี่ยวข้าวก็ ออกบอกเขาแหละ
อ่า
แล้ว เมียลูก ส่วนนั้นนั่นแหละไปนำ
อืม เออเออเออ
ข้าวลาบ่ทันสุกคักก็
โดยโดยโดย
จับน้องแน่กิน
อืมสิปลูกผักหยังกินนี่เขียนขุดนั่นผักบ่
สิปลูกผักบัวผักหอม
เออ เออเออเออ เดี๋ยวรอเบิ่งเฮือนงามก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย
อ้าวพี่น้องเอ้ย
โอ้ยลูกก็มาอยู่นี่
อืมพี่น้องเอ้ย ปลูกอูอยู่ในเฮือนเลยเหรอเฮ็ดพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ ก็บ่ได้เข้ามาอันเบิ่ง อ่าเฮือนเรา เพราะว่ามาก็อัปเดตแต่อ่าเฮือนนั่นอันเฮือนครัวพี่น้องเนาะก็เลยบ่ได้เข้ามา ถ่ายเนาะ อ่าในเฮือนเราพี่น้องเอ้ยเนาะ เออเพิ่นรื้อซ่านออกว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะมันเปื้อนมันชื้น ก็เลยอ่าฮุบมามัดไว้นี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ว่าสิปูอยู่แต่ว่าทันได้ปูว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ก็ยังงามคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ในส่วนเพิ่นก็บ่สำบายพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นไข้ อ่าสองมื้อแล้วว่าซั่นพี่น้องเนาะบ่มีเงินก็เลยไปยืมเงิน เอ่อทางญาติพี่น้องพี่น้องเนาะไปหาซื้อยงซื้อยามา กินนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮ่าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย ทางวาสดีก็สิได้พากันกลับเอาเห็นกลับพี่น้องเนาะสิพากันไปพุ่นแหละ อ่าบ้านปะกล้วยพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า เพราะว่ามีเวียกอ่าเรื่อง อ่าดินพี่น้องเนาะของทางเอื้อยนวลพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าตามเบิ่งราคงราคาเนาะดินจักเม็ดจักเม็ด ก็รอลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าเด้อ ว่า ส่วนเราเฮ็ดเป็นอยู่ได้พี่น้องคักอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าเด้อ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปกันเลยเด้อ
โดย
อ่าไปพูดก่อนไปบ้านปลากล้วยก่อน
โดยหาเจือหาเจือนหาจาน
โดยโดย มีแต่บอกไอ้สวนแล้ว
โดย
ว่ามาอยู่แต่ว่าบ่เห็นอ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่ามื้อหน้ามื้อในสิเข้ามาใหม่ อ่าเด้อนะพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นก็บ่สำบายซ้ำเนาะ ภาษาพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็สิไป หาทางบ้านปะกล้วยก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> อ่าจ้าพี่น้องเนาะ
ไปจะตะก็ภูมิใจ
เสียจังเนี่ยตอกอันมัดข้าวบ่นี่นะ คือสั่นแท้เอ้ย บ่ คือสั่นแท้
สันพระปมกิมตัดมือนั่นมือตื่น ตัดอยู่บ้าน
เออ ตอกมัดข้าวจักเองเด้อบ่นี่
ไว้นี่ตัก
เอ่อจักเองเลย
โดย
โอ้ หักแล้วพี่น้องเลยเนาะเอากลับก่อนเด้อเอาเงินกลับพี่น้องเนาะไปเวียกก่อนเนาะ ไปพี่น้องเลยเนาะทางเฮาก็สิได้ อ่าขอจบจบคลิปซะก่อนพี่น้องเนาะมีแต่ว่ารอ ติดตามนำกันพี่น้องเนาะเพราะว่านี่ไอ้ส่วนแล้วก็ไม่ เตรียมเข่งอยู่พี่น้องเนาะเตรียมไม้ทับตอกทับปู เอ็มคงเอ็มข้างมันอะไรพี่น้องเลยเนาะ อ่าตัว ขามาเดี๋ยวงัวเสียวเสียวพี่น้องเนาะเพราะว่าเดินแล้วเดินกว้างในพี่น้องเลยเนาะ อ่าตอนนี้ทางไอ้สวนแล้วก็สีฟู แล้วขุดเอานี่แล้วก็สิชุบไผ่ใส่ อ่าขุดเอาดินนี่ก็ชุบไผ่ใส่ให้ต่อไม้มันตาย พี่น้องเลยเนาะ อ่าเถอะ ป้าเสียพี่น้องเนาะลำลาไปก่อนเนาะฝากเป็นกำลังใจให้ได้พี่น้องเด้อเนาะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางบอสดีในเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าก่อนอื่นก็ สิพากันไปอัปเดตเนาะพุ่นแหละวัดป่ากล้วยพุ่นแหละพี่น้องเนาะ ลำลาไปก่อนว่าสิเป็นจังไดพี่น้องเนาะ อ่าเถอะ ภาษาพี่น้องเนาะลำลาไปก่อนอยู่ดีมีแฮงทุกท่านทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สำบายดีพี่น้องเนาะสำบายดีพี่น้องเนาะ